เกี่ยวกับการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ของบ่อแร่ครับ โปรแกรมการท่องเที่ยวก็มันจะมีหนึ่งนักท่องเที่ยวมาก็เราจะไปดูลิงให้อาหารลิง กับโปรแกรมที่สองกับพายแคนู แรงเรือแคนูนี้ก็เรา นักท่องเที่ยวก็มาถึงลงเรือจากหัวสะพานนะครับสะพานของคลองหมูดงนะ ก็พายเรือไป เข้าไประแวก จะเห็นชาวประมง ห้าห้อยว่าน ชาวประมงถอดแหอยู่ในโค้งนั้นนะครับ
ครับ
ก็นักท่องเที่ยวก็ได้เห็นวิธีการท่องเที่ยวอยู่ตรงนั้นนะ
ครับ
ก็พอเข้าไปปั๊บมันก็มีลิงปลาโกงกางลิงสะแมจะห้ากินอยู่ตามนั้นเป็นจุดห้าลิงตรงนั้นเลยมันจะมีบ้านลิงอยู่ตรงนั้นเลย
อืม
ไม่ไม่ดูได้จะไม่เข้าไป เข้าไปในหมู่บ้านของชาวบ้าน
ครับ
จะไม่เข้า
อืม
วิธีการให้อาหารลิงนะครับ ให้ให้คือว่าเราให้กับมือสู่มือมันเลย
อืม
อย่าอย่าดึงดึงไปดึงมาอยู่คือยืนยืนไปเลยครับ
ครับ ครับ
โปรแกรมที่สามก็เราจะมากระชังเลี้ยงปลา ดูปลาดูวิถีชาวบ้านการให้อาหารกลางว่านว่างอวนถอดแห
อืม
หมู่บ้านบ่อแร่เราชาวประมงครับ แรกเริ่มเขาก็มีเรือหางยาวห้าปลาไปเย็นลบลบอีกรุ่งเช้า ว่างอวนเสร็จแล้วพออยู่ไปมาเขาก็ คิดว่ามาทำกระชังเลี้ยงปลา เพื่อว่าเก็บ เก็บปลาเล็กเอาไว้เวลาวางอวนได้เอาปลาเล็กเอามาไว้ในกระชังจนพอใหญ่ก็เขาได้เอาไปจำหน่ายไปขาย ปลาในกระชังนี้มันจะมีปลาช่อนทะเล มีปลาม่อง มีกาวหมูก กุ้งมังกร กุ้งเจ็ดสีกุ้งเลน โปรแกรมที่สี่ก็เราจะไปทะเลแวกเกาะทะนาน ทะเลแวกเกาะทะนาน นักท่องเที่ยวแต่ละจุดจากเกาะไม้ถอนเกาะเฮตอนจะกลับครับนักท่องเที่ยวจะมาแวะที่ทะเลแวกตรงนั้น
ครับ อา
ก่อนสุดท้ายเพื่อนสุดท้ายก็เราไปเกาะโล้นเกาะโล้นมันจะอยู่ฉลองอะครับ
ครับ อา
แต่ว่าการท่องเที่ยวเนี้ยมันจะทำควบคู่กันบ่อแร่แหลมพันว่า ฉลองมันจะทำคู่กันเลยมันนานๆมันเดียวกัน
ก็คือเหมือนมาเที่ยวบ่อแร่นี่ก็เที่ยวได้รอบโซนเลยครับ
ใช่ ไปได้รอบเลย ถึงวันนี้ก็ดูลิงดูลิงพายแคนูให้อาหารปลาที่กระชังถ่ายรูป ไปเกาะโล้นนั่นถึงวันครับโปรแกรม
ครับ
ถ้าเต็มวันก็เริ่มจากโปรแกรมนี้จนไปดำน้ำที่เกาะเฮดำน้ำตื้น
อืม
เสร็จแล้วกินข้าวที่บานาน่าบีชกลับมา วันพอดีสิบโมงเช้าออกเรือตีห้าตอนเย็นกลับครับห้าโมงเย็น
กำลังชิวๆนะได้มาดูพระอาทิตย์ตกครับ
ครับครับพระอาทิตย์ตกพอดี
ครับ